และวาระสุดท้ายของท่านท่านได้ทำอะไร และท่านได้ฝากธรรมะอันไหนและท่านได้แก้ไข สิ่งต่างๆอย่างไรบ้าง ในที่ บ้านหนองผือเนี่ยจะเป็น ระยะเวลาที่มีความสำคัญ ท่านได้ยืนยันข้อนี้ว่า ทำไม พระอัสสชิ เมื่อได้ฟังเทศน์ ของท่านพระอุปดิษฐ์คือพระสารีบุตรได้ไปฟังเทศน์ของท่านพระอัสสชิ อัสสชินี่คือ ผู้ที่ ผู้ผู้ที่เป็นปัญจวัคคีย์ ในปัญจวัคคีย์ทั้งห้าท่านพระอัสสชิเป็นองค์สุดท้าย แล้วท่านพระอัสสชินี่ ได้ไปเทศให้ท่านอุปดิษฐ์ อุปดิษฐ์นั่นคือพระสารีบุตรในสมัยนั้น พระอุป ท่านพระสารีบุตรนั่นยังหลงผิดอยู่คืออยู่กับพวก สนชัย นอกพุทธศาสนา เมื่อท่านพระ อัสสชิไปแสดงนั่นท่านจะแสดงว่าเยธัมมาเหตุปภวาเตสังเหตุงตถาคโตเตสัญจโยนิโรโทจะ เอวังวาดีมหาสมโน ว่างั้น และการที่ ท่านพระอัสสชิ เทศจบเทศเพียงเท่านั้นจบท่านพระสารีบุตรก็ยกมือขึ้นบอกว่าท่านเทศเท่านี้พอแล้วครับ ท่านไม่ต้องเทศไปมากกว่านี้อีกแล้ว นี่คือความฉลาด ของท่านพระสารีบุตร ท่านเทศว่าธรรมทั้งหลายมาจากเหตุธรรมทั้งหลายเหล่านั้นย่อมดับไปเพราะเหตุ ท่านพูดเท่านี้ท่านเข้าใจแล้ว ในที่บ้านหนองผือเนี่ย หลวงปู่มั่นท่านจะยืนยัน กับคณะศิษย์ทั้งหลายว่า ทุกอย่างต้องมีเหตุเป็นแดนเกิด ถ้าแล้วก็จะต้องดับ ในทางที่ถูก คือไม่ใช่ว่า เมื่อมันหิวขึ้นมาแล้ว ไม่กินข้าวมันก็ไม่อิ่ม เรา ร้อนเราไม่อยู่ในที่ร่มมันก็ไม่หายมันหนาวถ้าเราไม่อยู่ในฮีตเตอร์มันก็อุ่นขึ้นมาไม่ได้ เราจะหนาวเราจะปล่อยให้มันหนาวตายไม่ได้ เพราะฉะนั้น คนที่ จะดูแลพระพุทธศาสนาดูแลหมู่คณะ แล้วก็ทำให้คณะปฏิบัติมีความเจริญเนี่ย ท่านยืนยันข้อความข้อนี้ว่า ธรรมทั้งหลายต้องมาแต่เหตุทั้งนั้น แต่ว่าธรรมทั้งหลายเหล่านั้นก็ต้องดับไปเพราะเหตุ เพราะฉะนั้น ผู้ที่จะไปเทศนาสั่งสอนใครก็ดี ผู้ที่จะมาปฏิบัติตัวของตนเองให้พ้นทุกข์ก็ดี ผู้ที่จะไปสร้าง วัดวาหมู่คณะ เพื่อที่จะเผยแพร่ธรรมะก็ดี จะต้องยืนยัน ในธรรมะข้อนี้ และอีกประการหนึ่งก็ยืนยันอยู่ในข้อที่ว่า ทำไม ท่านพระสารีบุตร ได้ฟังธรรมของท่านพระอัสสชิเพียงไม่กี่คำ แล้วท่านยกย่องอาจารย์ของท่านมหาศาล ว่าท่านพระอัสสชิเนี่ยเป็นยอด บุคคลเป็นมาเป็นบุคเป็นอาจารย์ที่เรียกว่าอัจฉริยะอาจารย์ เพราะฉะนั้น เมื่อท่านพระ สารีบุตรไปพักอยู่ในที่แห่งหนตำบลใด ได้ยินข่าวว่าท่านพระอัสสชิอยู่ในทิศนี้ท่านจะหันศีรษะเวลา จำวัดท่านจะหันศีรษะไปทาง ท่านพระอัสสชิทันที สมมติว่าท่านได้ยินว่าพระอัสสชิอยู่อย่างเชียงใหม่นี่ แต่ว่าตัวท่านเองอยู่กรุงเทพอย่างนี้ท่านจะเวลาท่านจำวัดท่านจะหันศีรษะ ไปทางเชียงใหม่ทันทีหรือว่าเวลานี้ท่านพระอัสสชิอยู่จันทบุรีอย่างเนี้ย ท่านอยู่กรุงเทพท่านก็จะหันศีรษะของท่านเนี่ยเวลาจำวัด หันศีรษะไปทางจังหวัดจันทบุรี อย่างนี้เป็นต้น ทีนี้เมื่อ ท่าน ยืนยันข้อนี้ แม้ว่าท่านจะเทศอยู่ถึงห้าปี อยู่ที่หนองผือท่านจะยืนยัน เยธมาอันนี้ เป็นเรื่องที่เพื่อจะให้ทุกคนเข้าใจ อย่างท่านทั้งหลายที่จะปฏิบัติกันเนี่ย มันจำเป็นอยู่เองที่ว่า เราจะต้องมีเหตุทำไมเราจึงมานั่งอยู่ที่ศาลาราชสถา ทำไมเราจึงจะต้องมาฟังเทศน์ทำไมเราจึงต้องรู้จัก ต้องการอยากจะรู้จักประวัติของหลวงปู่มั่น ทำไมเราจึงต้องทำเช่นนี้ ก็ต้องมีเหตุ เพราะว่าเหตุที่มาของแต่ละบุคคลนั้นต่างคนต่างรับเหตุและผล มากันแต่ละชีวิตประสบปัญหาตานานับประการเหตุเหล่านั้นก็มีเยอะแยะต่างคนต่างถือเหตุมาด้วยกันทั้งนั้นแล้วทีนี้มาก็เพื่อระงับเหตุ ก็คือเพื่อที่จะฟังธรรม เพราะฉะนั้นธรรมที่จะระงับเหตุเหล่านี้ ก็จำเป็นอยู่เองที่ก็จะต้องอาศัยสมาธิเพราะสมาธินี่เป็นสิ่งที่จะทำให้เกิดพลังจิต จิตของคนเรานี่ มันก็ มีแต่ว่า เราใช้มันไปอยู่ทุกวันแต่เราไม่เคยที่จะเทินกลับพลังจิต จิตของบุคคลจึงได้เสื่อมสภาพพอเสื่อมสภาพก็ไม่สามารถจะควบคุมจิตของตนเองได้ เมื่อควบคุมจิตไม่ได้มันก็เกิดความเครียด เมื่อเกิดความเครียดแล้วก็ต้องระบาย คนที่รับอยู่รับไหวก็ไหวไปคนที่รับการระบายไม่ไหวก็ต้องต่อสู้ทุบตีผูกพยาบาทอาฆาตจองเวร นี่ก็เกิดขึ้นมานี่คือต้นเหตุ ต้นเหตุที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้น เท่าที่มีบุคคลผู้ที่ทั้งหลายมีความสนใจในการที่มาปฏิบัติอันนี้ก็จึงเป็นการถูกต้องว่าเราดับเหตุในทางที่ถูกต้อง